สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ วันนี้ ครูกฎจะเล่าในหัวข้อ ดวงตกมีเรื่องติดขัดเอาไปท่องคาถาสั้นๆพลิกชีวิตทันตาเห็น โอวาทธรรมของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ ท่านผู้ฟังครับเรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ดวงตกมีเรื่องติดขัดเอาไปท่องคาถาสั้นๆพลิกชีวิตทันตาเห็น ภาวนาบรรเทากรรมลดเคราะห์หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ ช่วงชีวิตบางครั้งบางคราว เราอาจพบว่ามีเรื่องติดขัดและผิดพลาดเสียหาย ธุรกิจการงานขัดข้องทำอะไรก็ไม่ราบรื่น มักมีอุปสรรคเหน็ดเหนื่อยจนท้อ หาความสุขความก้าวหน้าไม่ได้ มีความทุกข์กายทุกข์ใจไม่สบายกายรู้สึกรุ่มร้อนยุ่งยาก บางก็เจ็บป่วย มีทุกข์รุมเร้า ก็อาจด้วยเป็นช่วงดวงตกบุญอ่อนกำลัง มีเคราะห์มากดทับชะตา วิธีภาวนาเจริญพระกรรมฐาน สวดธรรมลดเคราะห์บรรเทากรรม เพื่อเสริมดวงชะตาตนเอง ด้วยการบริกรรมคาถา ภาวนาออกเสียงเบาๆว่า นาลาอรหัง อย่างน้อยๆ30 นาทีขึ้นไป อันดับแรกก่อนจะภาวนา ก็ให้ตั้งใจ สำนึกอำลาต่อความผิดพลาดทั้งหลายทั้งมวลต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้มีพระคุณหรือเจ้ากรรมนายเวรที่เคยล่วงเกินมาในอดีต ขออำลาสิ่งที่ไม่ดีในชีวิต จะตั้งใจจะไม่ทำผิดอีกขอมุ่งปฏิบัติดีด้วยการภาวนาเจริญพระกรรมฐาน ซึ่งเป็นบุญใหญ่มีกำลังมาก และย่อมให้ผลก่อนให้ผลเร็วบุญย่อมกำจัดสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา และด้วยอำนาจของบุญย่อมดึงดูดสิ่งดีเข้ามาสู่ชีวิต ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ลำดับต่อมาก็ให้ตั้งใจรักษาศีลห้าศีลแปดอันดี ด้วยตนเอง สมาทานวิรัตคือตั้งใจงดเว้นไม่ละเมิดศีลด้วยตนเอง แล้วกราบพระแล้วจึงลงมือเจริญพระกรรมฐานทำได้ทุกอิริยาบถ ทั้งยืนเดินนั่งนอน ให้เปล่งเสียงออกมาเพียงเบาๆ ด้วยคำบริกรรมภาวนา นาลาอรหัง ทำจิตให้จดจ่อต่อคำบริกรรม มีสติระลึก รู้ทั้งตัวทุกอิริยาบถ หลวงปู่หงสอนว่า การบริกรรมออกเสียงจะช่วยเพิ่มพลังจิต และกำจัดโรคออกจากกาย ขยันภาวนาให้มากๆจะรู้เอง เห็นเอง จะประสบแต่สิ่งดีๆในชีวิต พลิกฟื้นดวงชะตาตนเองให้กลับมาดี หากป่วยก็หาย หากจะชีวาวายก็รอด จะค้าขายก็มีคนดีมาซื้อ ดึงดูด คนดีมาคบหา พูดคุยเจรจา ก็จะมีคนเชื่อถือ ปากว่าดังมีวาจาสิทธิ์ จึงห้ามแช่งห้ามบน ไม่มีเหนื่อย ขี้เกียจ ก็จะเป็นไปตามนั้นจริง ภาวนา นาลา อรหัง ประวัติหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ พระครูประสาทพรหมคุณ สุสานทุ่งมน วัดเพชรบุรี อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ เด็กชายสุวรรณหงษ์จะมัวดี เป็นเด็กที่มีความขยันหมั่นเพียร มีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา ได้ช่วยกิจการงานทุกอย่างทำนาหว่านกล้า เก็บเกี่ยวข้าวด้วยความวิริยะอดทน จนอายุได้ 18 ปี มารดาขอร้องให้บวชเณร ด้วยสาเหตุเกรงว่าจะไปมีเรื่องกับผู้อื่น เพราะเป็นช่วงเวลาของวัยรุ่นอารมณ์ร้อน ซึ่งโดยนิสัยแล้วเป็นผู้มีจิตใจเข้มแข็ง ไม่เกรงกลัวใคร สุดท้ายเห็นแก่มารดาจึงตัดสินใจบวชให้เพียง 7 วัน ครั้นบรรพชาแล้ว พระอุปัชฌาย์ได้ตั้งนามใหม่ให้ว่าสามเณรพรหมสอน ลุมาได้ 3 วันขณะนั่งบนแคร่ไม้ใต้โคนต้นมะขามใหญ่ ได้มีบุรุษหญิงชายแปลกหน้า ทั้งมีอายุแก่และหนุ่ม แต่งกายแบบชาวบ้านมาขอร้องให้เทศโปรดที สามเณรพรหมสอนกล่าวว่าฉันเพิ่งบวชได้ไม่ถึงวันยังเทศไม่เป็นหรอก ชายหญิงผู้แปลกหน้าทั้งหลายต่างให้ข้อแนะนำว่าท่านเจ้าคะ ท่านเทศไม่เป็นก็ไม่เป็นไร แต่ขอให้ท่านทดลองว่านะโมสามจบ ประเดี๋ยวท่านก็จะเทศได้เองนั่นแหละ สามเณรพรหมสอนนั่งนิ่งและสงสัยว่าบุคคลทั้งหลายเหล่านี้เป็นใครมาจากไหน อยู่ๆก็มาขอร้องให้เราเทศ แต่เมื่อลองคิดแล้ว เขาบอกให้ว่าตั้งนะโมสามจบจากนั้น ก็เป็นเรื่องที่ปากพูดไปได้เอง เป็นเรื่องเป็นราว ชายหญิงทั้งหลายต่างนั่งพนมมืออมยิ้มน้อย อมยิ้มใหญ่ ครั้นเทศจบก็กราบขอบคุณขอลากลับ หันไปอีกทางปรากฏว่า หายไปทางไหนก็ไม่รู้ ผู้เขียนกราบเรียนถามหลวงปู่ว่าทำไมสามเณรพรหมสอนจึงเทศได้ ท่านกล่าวว่า มันเป็นของเก่า หรือที่เรียกว่าธรรมบันดาล ที่พาให้พูดกล่าวไปได้เอง ความตั้งใจที่จะบวชเพียง 7 วัน ก็อยู่เลยเรื่อยมาจนถึงอายุ 20 ปี พระอุปัชฌาย์จึงอุปสมบทให้ณวัดเพชรบุรี ตำบลทุ่งมน อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ โดยตั้งนามฉายาให้ใหม่ว่า พรหมปัญโญ แปลว่า ผู้มีปัญญาดุจพรหม เมื่ออุปสมบทแล้วหลวงปู่หงษ์ตั้งใจมั่นขยัน เพียรศึกษาพระปริยัติคำสั่งสอนของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า หลวงปู่เป็นผู้มีความวิริยะสูง จดท่องจำแม่นยำยิ่งนัก ทั้งฝักใฝ่หาความรู้ เพียรหาครูบาอาจารย์อย่างไม่ลดละ แม้จะไกลไปยากก็อุตส่าห์ดันด้นเดินทางไป เพื่อให้ได้ความรู้กลับคืนมาเป็นรางวัล ด้วยปณิธานมั่นที่จะโปรดลูกหลานญาติโยมภายหน้าสืบไป ครั้นอุปสมบทได้แล้ว 3 พรรษา จึงกราบลาพระอุปัชฌาย์จาริกธุดงค์วัตรตามแบบฉบับแห่งพระบรมครู อาศัยอยู่ตามโคนไม้ นุ่งห่มใช้ผ้าเพียงสามผืน ทั้งถือที่สงบสัปปายะเช่นป่าช้า เป็นที่เจริญภาวนาเช้าค่ำ ขบฉันภัตตาหารเพียงมื้อเดียว ได้ท่องเที่ยวสู่เมืองขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ เพราะเป็นเขตแห่งสรรพศาสตร์มนตรา จึงได้เข้าขอศึกษากับครูอาจารย์ ที่เป็นทั้งฆราวาสก็ดี เป็นผู้ทรงศีลสมถะก็ตาม จนเป็นที่พอใจแล้ว จึงขออนุญาตลากลับ เพื่อจาริกธุดงค์สู่พนมเปญกัมพูชาสืบไป เมื่อธุดงค์ข้ามเขาข้ามเขตกัมพูชา อันเป็นที่ตระหนักดีอยู่แล้วว่าเป็นดินแดนแห่งอาณาจักรขอม ถิ่นอาถรรพ์ เป็นที่รวมแห่งสรรพศาสตร์ไสยเวทมนตรารุ่งเรืองนัก คงเป็นด้วยบุญบารมีเก่าหนุนนำ พาให้ได้พบครูบาอาจารย์เก่า เมื่อพบเห็นแล้ว ทุกครูอาจารย์ต่างพึงพอใจในพระภิกษุหงษ์ พรหมปัญโญ ผู้สันโดษอ่อนน้อมถ่อมตนยิ่งนัก ได้บังเกิดความเมตตา ประสิทธิ์ประสาทสรรพวิชาทั้งเวทมนต์ และคาถาเมตตามหาเสน่ห์ กำบังภัยทั้งคุ้มครองแคล้วคลาดกันอาวุธปืน หอกดาบธนู หน้าไม้เขี้ยวงา ช้างเสือ หงส์สีผึ้ง กันยาเบื่อ ทั้งคุณไสย ทำน้ำมนต์รดอาบ ต่างหายไป แม้นบ้าใบ้จิตหลอนก็อ่อนโยน จนลุเลยข้ามดงสู่จังหวัดสารพัด ไต่เขาและภูผา อาศัยหุบเขาข้างห้วยเอนกายา ตกค่ำภาวนาตลอดไปยามสองจิตผ่องใส บังเกิดธรรมบันดาลพาพบไป กับพระอาจารย์ใหญ่ องค์เทพเทวาได้ประสิทธิ์ประสาทวิชา ลงจานเสกเป่าปากกา อุปเทมีคุณมากเหนือกว่าพันประการ ประทานเสร็จสอนจบครบตำรา พระพรหมปัญโญให้ปิติทั้งศรัทธาตั้งจิตกราบครูบาแล้วเงยหน้าขอชมบารมี ทันทีที่ลืมตารูปท่านอาจารย์ใหญ่ก็จางหายทันทีพระพรหมปัญโญสุดที่จะเสียดายเพราะมิได้กล่าวคำว่าขอบคุณแก่ท่านผู้กรุณาประสาทวิชา ครั้นล่องภายในพนากลางป่าใหญ่อัศจรรย์ใจเป็นนักหนาเห็นเด็กร่างดำใหญ่ดุจศิลา พลางผลักทักทายมาแต่ใด กุมารดินล้มหงายหลัง แล้วครั่นตรงทดลองใหม่ผลักล้มมาด้านหน้าทดลองถึง2 ครั้งให้ระอา จึงแสดงกายาสูงใหญ่ ได้5 เมตรแสดงเสร็จให้เกิดศรัทธาแล้วสั่งสอนถึงวิธีการสร้างกุมารทองให้ถูกต้องตามตำรับตำรา ครั้นธุดงค์ผ่านเขาพนาไพรนานอยู่ได้เกือบขวบปีแวะผ่านที่หมู่บ้านชื่อบ้านกรู ภาษาไทยคือบ้านครูณหมู่บ้านนี้เองที่ชาวบ้านต่างกล่าวขานคุณงามความดีในวีรกรรมและหลายสิ่งที่ไม่อาจลืมเลือนได้จากหัวใจของทุกคน แม้หลวงปู่จะธุดงค์กลับประเทศไทยแล้วก็ตามจนขณะนี้หลวงปู่มีอายุย่าง85 ปีจึงได้เดินทางไปเยี่ยมชาวกัมพูชา เมื่อชาวบ้านทราบข่าวว่าหลวงปู่จะมาต่างดีใจ ครั้นหลวงปู่ไปถึงชาวบ้านเกือบพันคนต่างมา นอนคว่ำเรียงรายตั้งแต่ถนนจนถึงศาลา แล้วอาราธนาให้หลวงปู่เดินเหยียบบนหลังของเขาเหล่านั้น หลวงปู่จะไม่เดินชาวบ้านเขาก็ไม่ยอมกล่าวว่ายอมพร้อมพีกายด้วยความเคารพบูชา หลวงปู่ขัดเขามิได้จึงยอมเดินบนหลังเขา เขาเหล่านั้น แม้แต่ผู้เฒ่าเราอายุ100 ปีเมื่อทราบข่าวว่าหลวงปู่หงมา ก็อุตส่าห์ลากไม้เท้าหลังงอกเงินเดินทางมากราบบูชา ผู้ติดตามหลวงปู่ทุกคนต่างแปลกใจและถามว่าทำไมจึงศรัทธาองค์หลวงปู่ขนาดนี้ พวกเราทุกคนต่างก็ถึงบางอ้อ เพราะพ่อเฒ่าต่างเล่าให้ฟังว่าหลานเอ่ยถ้าวันนั้นหลวงพ่อไม่ได้อยู่กับเราแล้วหมู่บ้านกรูทั้งหมู่บ้านก็แตกกระจายป่นปี้ไปแล้ว เพราะมันเป็นเรื่องแปลกตาเองก็ไม่เคยเห็นว่าลูกระเบิดและลูกปืนใหญ่ขนาดแตงโม มันตกมาบนหลังคาหญ้าแฝก แปลกที่มันไม่ทะลุหล่นลงมา กลับกลิ้งคลุกๆไปตามชายคา พวกเราก็นึกว่าต้องตายแน่ๆ ถ้าลูกระเบิดตกกระทบกับพื้นดิน ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงดังตุ๊บ ปรากฏว่าลูกปืนจมดินเกือบครึ่งลูก แต่มันอัศจรรย์มากหลานเอ๋ย มันไม่ระเบิด เท่านั้นแหละ เม็ดกรวด เม็ดหิน แม้แต่ดิน ใต้แคร่ ไม้ไผ่ เขายังขุดไปลึกเป็นเมตร เอาไปปั้นเป็นลูกอมตากแดด ครั้นหลวงพ่อกลับประเทศไทยแล้ว แคร่ตัวนั้นท่านก็ยังไม่มีเหลือ ชาวบ้านเขาจุดธูปเอามาพลีแบ่งกันไม่เหลือหรอ หลวงพ่อเนอ พร้อมกับยกมือไหว้ ทางหลวงปู่หงษ์ พวกตาและชาวบ้านรอดตายมาได้ทุกคน เสมือนตายแล้วเกิดใหม่ เท่ากับหลวงพ่อท่านมาชุบชีวิตให้ใหม่ ดังนั้นจึงไม่แปลกใจว่าทำไมชาวบ้านเขาจึงพร้อมใจกันยอมนอนคว่ำให้หลวงปู่เดินบนหลังของเขา ชาวบ้านทุกคนเคารพรักหลวงปู่เสมือนเป็นเทพของพวกเขาทีเดียว เพราะมิใช่ว่าหลวงปู่จะป้องกันภัยให้พวกเขาได้อย่างเดียว แต่หลวงปู่ได้แผ่เมตตาปล่อยสัตว์ขุดบ่อ ขุดสระ สร้างฝายน้ำล้น ปลูกป่า ปล่อยช้าง วัว ควาย เต่า งู ตะขาบ สัตว์ทุกชนิด และสั่งห้ามมิให้ชาวบ้านทำลายป่าไม้ โดยอบรมสั่งสอนให้เห็นคุณและโทษของการไม่มีป่าไม้ ไม่มีน้ำจะเกิดความเดือดร้อนนานาประการ พร้อมทั้งสอนให้ชาวบ้านทุกคนถือศีลห้า ห้ามดื่มเหล้าเมายา แล้วครูบาอาจารย์ของหลวงปู่ท่านจะคุ้มครอง ทุกคนเคารพศรัทธาในหลวงปู่ได้ประพฤติตาม จึงมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข หลวงปู่หงษ์เป็นพระธุดงค์ถือสันโดษโปรดสัตว์ จึงไม่ติดกับที่อยู่หรืออามิสลาภ จึงได้ลาญาติโยมเพื่อจาริกแสวงบุญต่อเรื่อยมา ครับท่านผู้ฟัง นี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่นำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังญาติธรรมทุกท่านได้ฟังกันในวันนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใด หรือมีเสียงรบกวน ก็ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ สุดท้ายนี้ ครูกฎก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัย ให้ท่านผู้ฟังญาติธรรมทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ